ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปประชาสัมพันธ์เรื่องของการเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างที่จังหวัดบึงกาฬนะครับโดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสจังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่สองแทนตำแหน่งที่ว่างเฉพาะที่อำเภอบุ่งคล้าอำเภอบึงโขงหลงและอำเภอเซกาในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับต้องนำเอกสารหรือหลักฐานที่แสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับซึ่งประกอบด้วยอย่างแรกเลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้หมดอายุก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้เป็นบัตรประชาชนตัวจริงนะครับอันที่สองนะหรือจะเป็นหนังสือเดินทางนะพาสปอร์ตหรือแบบที่สามก็คือเป็นใบขับขี่แบบที่สี่หรือจะเป็นบัตรที่ออกโดยหน่วยงานราชการนะครับแต่ถ้าเป็นบัตรที่ออกโดยหน่วยงานราชการเนี่ยก็ต้องมีภาพถ่ายมีเลขประจำตัวประชาชน
ค่ะ
สิบสาม หลักแสดงอยู่ด้วยนะครับแบบที่ห้านะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้แสดงตนนะครับอย่างเช่น บัตรประชาชนดิจิทัลนะหรือว่าที่อยู่ในแอปพลิเคชันไทยดีใบขับขี่ออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบัตรประจำตัวคนพิการออนไลน์ก็ได้นะครับนั้นในกรณีในกรณีที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถที่จะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในช่วงก่อนวันเลือกตั้งก็คือ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้และในช่วงหลังวันเลือกตั้งก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถแจ้งเหตุผลผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับ